สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับน้องไมโลพาตะลุยนะครับ น้องไมโลก็จะพาตะลุย
ที่ไหนก็ไม่รู้ที่นา
ที่นานะครับ มาเก็บผัก
แต่มันเป็นนาใครไม่รู้นะครับ จะมาเก็บผักนี่ ผักอะไรก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
น่าจะผัก
เขาเรียกว่าแต่แถวแถวบ้านเราเขาเรียกอะไรนะผักตาลปัด
บุ้ง
เนาะ
ผักกระผัดเหรอ
ผักตาลปัดครับไม่ใช่ผักบุ้งครับผักบุ้งเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังไปเดี๋ยวเราลงไปลุยเลยไหมไป ลงไปลุยเลยถอดรองเท้าไปลุยกันเลย
ถอดรองเท้าตรงนี้แหละ
ครับเอามาลงแล้ว
พร้อมส่งโอ
นี่มันเป็นขี้โคลนครับผมมันเป็นโคลนในนาครับอู้นี่ครับ
้ อุ้ย
นี่มันโลมครับโอ้โหลึกมากครับ
โอ้ลึกมาก
เดินมาเดินมาเร็วๆเดินมา นี่ครับโอ้โหลึกครับนี่ครับเราจะมาเก็บเนี่ยผักอันนี้ครับเนี่ยเขาเรียกผักอะไรไม่ทราบแต่ผมก็จะเก็บเหมือนกันผมเป็นผัดน้ำมัน ผัดน้ำมันกินได้
โคตรนี่ไงตรงนี้ไม่ค่อยลึก
นี่ครับมันจะอยู่ตามกอกลางนามันเป็นนาของคนที่ในหมู่บ้านเลยนะครับ เราก็จะลองเก็บดูเนาะ อันนี้มันก็ไม่มียอดอ่อนให้เราเก็บเลย ก่อนนี้แล้วก่อนนี้ล่ะ ก่อนนี้มียอดอ่อนไหม ก็ไม่มียอดอ่อนอีกเหมือนกันครับอันนี้ ไปกอใหญ่ดีกว่า น้องไม่ลงมาเร็วเราเดินมา
ถ้าเขาไม่มีเจ้าของแล้วก็ดี
มีหอยด้วย
เราจะได้มาเก็บได้สบาย
ใช่มีหอยด้วยมาเร็วเดินมา น้องไม่ลดติดลมครับ <laughs>
โอ้โหเดินยากมากเลยน้องไมโล
มาแล้วครับ
ดูดิโคตรลำบากและยากเลยนะ
ไปเดี๋ยวเราไปเดินเก็บกันเลยครับผม
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
คนไม่เคยเดิน <laughs> คนไม่เคยลงนาครับ <laughs> เราลงไม่เคยลงนาครับเอาถือ ไปกันต่อไปกันต่อ
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
<laughs> ความครับความน้องไมโลความครับอ๋อ
หนูนึกว่าจะร่วง
นี่สภาพน้องไมโลตอนนี้ครับ ดูสภาพครับ ไม่ต่างกันเลยครับ <laughs> ไม่ต่างกันครับ
เนี่ย
เราลุยขี้โคลนกันมาเก็บต่อครับ
ไม่มีแล้วอ่ะ
นี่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 ก้อนนี้นี่
อันนี้ใช่ไหม โอ้ยวิวสวยมากเลยแล้ว
บรรยากาศยามเย็นครับผมทุ่งนาเหนือหมู่บ้านของผมเองครับ หมู่บ้านคลองเมืองครับผม
แล้ว พ่อจะกลับยัง
บรรยากาศครับเดี๋ยวกลับแล้วครับป่าแล้วก็พอนะได้เยอะแล้วไหนลองมาดูดิ นี่พอได้1 กรัมไปดูได้1 กรัมโอ้ได้เยอะแล้วครับผม
ตอนนี้นะครับน้องไมโลก็เก็บมาเต็มกำมือเลย
โอ้ได้จำนวนมากแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะคลิปเก็บผักแต่บ้านผมเรียกผักตะละปัดหรือว่าผักตะลิสีนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาเรียกนี่แหละผักตะละปัดอะไรพวกนี้แหละ เขาเรียกว่าผักอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับใครที่มีความรู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผม สำหรับ EP นี้เนาะน้องไมโลก็พามาเก็บผักที่ทุ่งนาเหนือหมู่บ้านของเราเป็นทุ่งนาของคนแถวหมู่บ้านนี่เลยครับ พอดีผักพอดีมันขึ้นแล้วก็เลยมาเก็บกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะน้องไมโลนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรต่อนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่าใหม่เนาะ ไมโลจะพาไปตะลุยอะไรกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับกดไลค์แล้วก็ Subscribe ไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสองคนนะครับ ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่เดี๋ยวมางี้ นี่ทางนี้นี่ขึ้นกันนะ
อ้าวแล้วไม่ไปทางนู้นไง
นี่ขึ้นมานี่นี่ ง่ายกว่านี่
แต่มันไกลกว่าอ๋อนั่นไง
นี่ ไม่ไกลหรอกโอ้ยเดินไปเลย เดินไป
แล้วก็ไปส่งตะกร้าหน้ารถเนี่ย
ใช่
แล้วถ้าย่าเห็นสภาพนี้ย่าจะบอกว่าไงเนี่ย
มึงไปทำอะไรกันมาเนี่ย
แล้วพ่อจะบอกว่าไง มา
ไม่บอก
ฮะ
เพราะเขาอยู่เฉยๆ
อ้าวให้หนูตอบเนี่ยนะ
นี่ล้างนี่เห็นไหมมันมีน้ำนี่ ไปก่อนผักมาไปก่อน ไปล้างตรงนู้นได้หนุ่มปากท่อลงไป <laughs> พี่มิโลทำอะไร
น้องไมโลกำลังล้างเท้าอยู่ครับ
โอเคครับผมล้างเร็วล้างเร็ว
อู้
ไปเดี๋ยวไปล้างบ้านต่อ
ไม่ได้ไปล้างบ้านต่อหนูอะ